การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป็นส่วนหนึ่งที่เติบโตอย่างรวดเร็วในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ทั้งทางกายและจิตใจผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน การดูแลสุขภาพ การฝึกโยคะ การทำสปา นวด หรือแม้กระทั่งการได้รับบำบัดทางการแพทย์ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและเหตุผลที่ทำให้มันได้รับความนิยมขึ้นในหมู่นักเดินทางทั่วโลก
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ ก็คือร้านนวดค่ะ นั้นเราไปเจอกันที่ร้านนวดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านนวดภูเก็ตพาราไดซ์สปาแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเขาเล็กในอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต วิวที่นี่สวยมากๆ มองเห็นทะเลและธรรมชาติรอบๆ รู้สึกสดชื่นตั้งแต่มาถึงเลยค่ะ จริงๆ แล้วเคยมาที่นี่ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วค่ะ เพราะชอบบรรยากาศที่นี่มากๆ พนักงานที่นี่ก็นวดเก่งมากๆ ใส่ใจรายละเอียดทุกจุดเลยค่ะ ทุกครั้งที่มาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายและสบายตัวมากๆ จนเหมือนพลังกลับมาเต็มอีกครั้ง สำหรับใครที่มาภูเก็ตแล้วอยากหาที่พักผ่อนสบายๆ ภูเก็ตพาราไดซ์สปานี่เป็นอีกที่ที่แนะนำมากๆค่ะ นอกจากนวดดีแล้วยังได้ชมวิวสวยๆไปด้วยในตัว คุ้มค่ากับการเดินทางมากๆเลยค่ะ ดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำอควาเรียมภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับทุกวัย ที่นี่คุณจะได้พบกับสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ ทั้งปลาสวยงาม เต่าทะเล และสัตว์น้ำหายาก ไฮไลท์พิเศษที่ต้องชมคือโซนแมงกะพรุนเรืองแสง ที่สวยงามตระการตา เหมือนอยู่ในโลกใต้ทะเลลึก นอกจากนี้ยังมีโซนให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเล และนิทรรศการเพื่อเรียนรู้เรื่องระบบนิเวศใต้ทะเล ถ้ามาเที่ยวภูเก็ต อย่าลืมแวะมาที่อควาเรียมภูเก็ตนะคะ รับรองว่าจะได้ทั้งความสนุก ความประทับใจ และความรู้กลับไปแน่นอนค่ะ